สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ในเวียงจันทน์ครับ ตอนนี้มาร้านในตำนานร้านหนึ่งคือเป็นร้านลับร้านลับๆครับ เรื่องของเฝอลาวเขาบอกว่าร้านนี้เป็นร้านตำนานของประเทศลาวที่เวียงโดยเฉพาะที่เวียงจันทน์ครับมีหลายสาขาอยู่ แต่ว่าถ้าเกิดใครมาลาวเนี่ยไม่ได้กินเฝอ และไม่ได้มาร้านนี้คือมาไม่ถึงลาว ทัวร์ผมพามาลงครับ ร้านนี้เขาชื่อเฝอแซบครับ เดี๋ยวมาดูร้านเขาเป็นยังไง สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่เวียงจันทน์ครับ มาร้านเฝอแซบครับ เป็นร้าน item ลับในตำนานของผมครับ คือทัวร์อื่นกินไงผมไม่สนใจ ทัวร์ผมอะมาระเวียงจันทน์เนี่ยต้องพามากินเฝอแซบแล้วมากินเฝอให้ได้ เฝอนี่อาจจะมองดูเหมือนกับเป็นอาหารเวียดนาม แต่จริงๆแล้วเนี่ยร้านเนี้ยเขาเป็นสไตล์ลาว แล้วเปิดมาเป็นหลายสิบปีแล้วครับ โดยลักษณะของการทำงานนะครับ ที่เนี่ยเวลาลงเฝอมาเนี่ยเขาจะมีเครื่องเคียงด้วย วันนี้นะครับผมจะไม่ดูว่าเฝอเขาลักษณะจานเป็นยังไง ละโอ้จานใหญ่ครับ แล้วก็จะมีเครื่องเคียงเป็นถั่วงอกนะครับถั่วงอกดิบ แล้วก็จะมีเครื่องจิ้ม ซึ่งตัวนี้น้ำจิ้มตัวนี้นะครับ เป็นน้ำจิ้มพิเศษของเขา เราสามารถกินแบบจิ้มแบบลักษณะของเอาถั่วมาจิ้มก็ได้นะครับ และอีกอย่างหนึ่งของการกินก๋วยเตี๋ยวไม่ว่าจะเป็นเฝอหรือข้าวเปียกของในส่วนของเวียงจันทน์เนี่ยคือเขาจะไม่มีน้ำส้มเขาเรียกว่าพริกน้ำส้มนะครับ แต่เขาจะใช้มะนาวแทน นอกจากนั้นแล้วเขายังมีการใส่กะปิด้วยนะครับนี่กะปิครับกะปิกะปิ
ปีเวียดนามกะปิ
กะปิเวียดนามกะปิไทย
ไทย
นะครับ แล้วก็จะมีเครื่องเป็นเครื่องลูกชิ้น มีเนื้อลวก แล้วก็มีปอเปี๊ยะด้วยนะครับ